รุ่นน้องรุ่นลูกกันตายไปแต่ลูกเขามาติดตายลูกเขา
สวัสดีครับเมื่อนี้เสาร์วันพฤหัสบดีที่ 18 นะครับ กันยายน 2568 ครับ เอาต่อไปเป็นคลิปที่ 2 นะครับ ตลาดบ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์งัวหลายอยู่ครับเมื่อนี้ เอาเดี๋ยวเบิ่งของน้องอ่อยนะครับเด้อของน้องอ่อย ของน้องอ่อย อันนี้แม่ลูกบ่ แม่ลูกบ่
ต้นเปรี้ยวจ้ะตัวนี้
โอ้อันนี้เดียวเพิ่นได้ลูกแม่ตัวบ่
ยังอยู่ค่ะ
โอ้เป็นแม่สาวใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ
เม็ด40พุ่นละ45บวกพุ่นละเด้อเชือบ แข้งขาดีบ่บัวเรื่องเพิ่นสวยจังเนาะ ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
21,500
โอ้21,500เนาะ21,500หางยาวเด้อครับเด้อ ชึบ21,500เอาแม่นี่เด้อครับเด้อ ชึบสมบูรณ์สมบูรณ์ใหญ่ๆนี่แหละเอาบัดนี้แม่ลูกบัดนี้
แม่ลูก
อันนี้ลูกตัวผู้
17,000
ลูกตัวที่หนึ่งสองสองหรือสาม
ตัวนี้
ลูกตัวที่สองบ่
สามแล้วอะ
ประมาณสอง สามเนาะ
สามกับสามตัวนี้แหละจ้ะ
ตัวสามตัวนี้ตัวผู้นี่แม่เพิ่นเด้อ แม่เพิ่นครับอ่างใหญ่ๆสูงประมาณจังเม็ด40หางยาวๆนะครับเม็ด40บวกอ่างใหญ่ๆลึกๆลูกมาสามตัว นะครับ นี่แม่เพิ่น ราคาเด้ครับ
ราคา27,000
27,000แม่กับลูกเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่ใหญ่ๆล่ะ ลูกตัวผู้27,000มา แม่สาวบ่นี่
แม่สาวค่ะ
ชมแม่สาว แม่สาวสวยๆเด้อบ่นี่ แม่สาวงามๆแม่สาวสวยๆชึบอันนี้ครับพุละเม็ด40เอาสีแดงๆนะครับ ชุบนี่ ปีกว่า
14,500
ปีกว่าๆนะครับขอบหูดำๆนี่แหละเอากระทบจักหน่อย14,500 14,500
ต่อรองได้
ต่อรองได้ พุ่นนะครับตั้งไต่เพิ่นเด้อ หางยาวๆ หมอใหญ่จุนต่อรองได้ ไม่ได้ก็ไม่ต้องต่อใหญ่จุนว่า อันนี้14,500แม่สาวเด้อหมดเท่านี้บ่ครับบ่ เบอร์โทรครับ
093
093
552
552
729 372
3729เอาโทรมาเบอร์นี้เด้อ มาหามื้อนี้นี่ ไอ ยังผมลืมเหรอ
ธัญพร farm
ฮะ ยังก็ farm ก็เคยลืมเลย
ธัญพร
โอ้ธัญพร farm ของน้องอ่อยเด้ออันนี้เป็นคุณแม่นะครับเด้อ
จ้าคุณลูกบ่ว่าคุณลูกไปเก็บเงิน
จาก ไปเก็บเงินจากอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบคุณหลายๆครับ ครับขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้นี่ครับเอา14,500เด้อเด้อเอา แม่เขาขาวของเขาบ่ บ่แม่นมาซื้อ โอ้พ่อใหญ่สน พ่อใหญ่ลี่ แม่นหยังนี่พันยาสูบบ่เดี๋ยวนี้
แม่นแม่นแม่น
มื้อนี้บ่กินหนังบ่มื้อนี้
บ่มี
เอา
ฝนตก
ผู้กี้ไปไสแล้วมื้อนี้ผู้กี้บ่มี ได้หยังมาใหญ่สนมื้อนี้
นี่เลี้ยน้อยสองน้อยนี่
โอ้น้อยตัวนี้น้อยแต่น้อยซะบ่เดี๋ยวนี้
น้อยนี่
แม่นางน้อยนี่นะ
แม่นางน้อยนี่
โอ้ยงัวไทบ้านเฮานี่
งัวบ้านเฮา
มาเอาไปเลี้ยงแน่
6,500
6,500รักพัน
รักหักล่ะ
บ่ใหญ่ลี่
บ่เป็นรักหมื่นดอก
6,500
รักหักแล้วมานี่
โอ้เอารักหักแล้ว
ตอกแห้ง
พ่อใหญ่สนพ่อใหญ่สนกำลังดีเลยเดี๋ยวนี้ตอกจนรักหักหมดเลย 6,500นะครับของพ่อใหญ่สนกับพ่อใหญ่ลี่เด้อเป็นตัวเมียครับ งัวไทบ้านเฮานี่ล่ะมาเอาไปเลี้ยงแน่หาญาติงัวไทบ้านนี่พ่อใหญ่ลี่
ว่าอะไร
6,500
จะว่าออก
เออ เอาบาทนี่อันนี้ก็ห้องใหญ่ลี่กันบ่นี่ โอ้ยงามตัวนี้ โอ้11เกือบเป็นว่าเศร้า11แม่สาวนี่นะ โอ้แม่สาวบ่ว่าปีแล้วไปบ่ บ่ทันว่าปีดอกเนาะ
สิพ่อเนี่ย
ส้นปีนี่ล่ะ สูงเอาเบิ่งงัว ประมาณเมตร20เด้อแข้งขาดี 11,000 อันนั้น 6,500เนาะยายนี่ อันนี้ 11,000 11,000เอาไปเลี้ยงได้แม่สาว สีหยังแล้วก็ปลอมนี่
ก็สีมุมนี่ละ
พ่อใหญ่ลี่ว่าสีหยัง
สีมุมเลย
สีมุม
ว่าดำก็บ่ดำไม่ต้องมุมบักตาลละสีดำ
ดำกับบ่ดำ
มุมบัก
แดงกับบ่แดง
เบิ่งดาวบักตาลเลย
สีมุม
มุมบักตาลนี่ละ
หมออุ้มมุมนี่ล่ะดิ
ดาวบักตาลนี่ละ
บักตาลนี่ละ
บักตาลเฮากิน
เออพ่อใหญ่ลี่บักตาล
มันบ่เป็นสีหรอก
บักตาลสุกนี่พ่อใหญ่ลี่บ่
บ่เลยหยิบมันนี่ล่ะ
เอาพ่อใหญ่สนไปใส่แล้วสิเอาเบอร์ได้บ่นี่ โอ้ยยายลี่จำเบอร์ได้บ่ล่ะบ่นี่
เบอร์ไผบ่
จำ
ก่อนเด้อ
ฮะ
เบอร์ข่อยเบิ่งตำราเด้อ
เอามาบัญชีเงินมุงเอาขึ้นมา โอ้ยเบิ่งตำราเบอร์ฟาดฟาดตัวมาหลายแต่ว่า
09
โอ้ยว่ามันปีเลขบ่นี่
บ่ล่ะเบิ่งตำราข่อยจักวัน
เบิ่งตำรา
ข่อยที่
เบอร์ผู้สาวว่าจะรีมาหลายคักเด้อ
ฮะ
เบอร์ผู้สาวบ่เด้อ
เออเบอร์บ่มีแต่เบอร์เมีย
โอ้ยเมียกันหลายเมียแต่เนาะหลายเบอร์เด้อ แน่มันจำได้บ่เบอร์ใดเนาะบัดนี้
เอ้ยข่อยสิพ่อดอก
บัญชีเงินมุง
0970
0970683592 รีโอ้ย ได้เบอร์ไปกับผมได้แล้วบ่เบอร์ ฮะ เยลี่อ่านอีกขนาดนี้อันช่องนี้เพราะได้เบอร์ได้เมื่อกี้นี้กับปอมมันได้เบอร์
097
097
068
068
3592
3592รีรออีรี่เนาะตัวรอเรือ โอ้ยเสียพ่อใหญ่สนไปใส่แล้วบัดนี้ พ่อใหญ่สนเอาเบอร์อีกบ่ของใหญ่สนเนี่ย
เอาอยู่ว่ะ
เอาเป็นสองเบอร์ก็ได้
888
088
4790
4790
177
177
มาเลย
พ่อใหญ่สน
พ่อใหญ่สน
<laughs> ไผผู้ใดสนให้มานี่6,500นี่6,500งัวที่บ้านเฮา อันนั้น11,000เด้อสีมุมบักตาลงามๆนี่ โอ้มื้อนี่11,000โอ้ต่อได้อีกบ่ต่อได้เสย
ผมมีดอกสีโตบ่ได้
ต่อได้เสยพ่อใหญ่สน ต่อได้เสย
ค่าไฟค่าเลขต่อบ่ได้
<laughs> ค่าไฟนี่ต่อบ่ได้
ราคาห้อง
ค่าเลขก็ต่อบ่ได้แต่ว่างัวยายลี่ต่อได้ <laughs> ขอบคุณหลายยายลี่เด้อ จากอำเภอ เมยวดีร้อยเอ็ดเด้อพ่อยายลี่กับพ่อยายสนขอบคุณหลายครับ โอ้ยโอ้ได้คืองามแต่นอบาดนี่ โอ้ย ของไผคือแปลกใช่ละบาดนี่ กำลังต่อกันอยู่ แนวแปลกแนวแปลกๆนี่
โอ้ยเป็นบ้าเนาะ
เอา มัน
ใส่แล้วผมซื้อ13 200 200นี่
คือเสียงดังดีแต่เดี๋ยวนี้
ผมเห็น
เบิ่ง
ว่าผมก็สิจ่ายต่างหากอยู่
บรรยากาศการซื้อขาย
ผมก็เมาอยู่
เสียงดัง
จักอยู่นะ เฮ้ยพวกนี้มันเอาของผมไปขายอีก
เบิ่งบรรยากาศซื้อขายเสียงดังๆออกกล้องน้อยๆนักมวย <laughs> คนหาค่ายมวยเลย
ผมแม่เนี่ยหนุ่มหัวหน้าร้าน
ฮะ
ผมซื้อ1300ไปขายผมซื้อ500จังได้ผมจะได้หยัง
ปากก็ไป
นั่นแล้ว200จบ
เอามี
เรียบจริงจริง ค่าผู้ส่ง
เขาเอิ้นค่าหยังก็
ไม่ต้องมาได้เองตัว200ค่ารถ
เมื่อกี้เขาเอิ้นค่าหยังเมื่อกี้ ฮะเมื่อกี้เขาเอิ้นค่าหยังก็เมื่อกี้
ค่าปิดปาก น้องย่างคุณพ่อแม่นบอก
มิดซีรี
นายกว่าน้องแก้วจัง
โอ้ยค่า มิดซีรีเลย
ค่ารถต่างหากไป
นี่บอกครับผู้ซื้อบ่
300
ผู้ซื้อบ่
นี่ครับนี่ครับนี่ผู้ซื้อ
โอ้
นี่เล่านี่
โอ้ผู้ซื้อ
ก็แม่
โอ้นี่ผู้ซื้อ
พ่อออกโทรทัศน์จังหน่อยนะ
คนซื้อ
คนซื้อใจดีเท่า
นี่บ่มันแปลกๆตัวนี้นี่บ่ครับบ่
เอาเบอร์โทรมาก่อนนะ
ลูกตัวฮะเพิ่นซื้อตัวไหน
โอ้ยเป็นบ้า
โอ้เอาแต่แม่บ่
300ไปขายกว่า15 10 500บ่ 1500 ใจ
เอา อย่าตกเลขเด้อ
ว่าบ่น่ะบ่ได้ตกเลข
อย่าตกเลขเด้อ
มาของผมนี่แม่จิ
ลุบ ลุบทึ่นเนี่ยตกเลข
ไม่ค่ารถ200
เอาบ่ได้ไปใส่บ่นี่วนอยู่นี่แหละ
ก็มาอยู่นะครับ พลังลาดนี่โรงเรียนพลังลาดนี่
มื้อนี้บ่ได้ไปใส่ดอกวนอยู่นี่แหละมื้อนี้
นั่นนะ
วนกับห้อยอุดของเฮาบ่
บ่ครับบ่นี่
โอ้
เบอร์โทรเจ้าเบอร์หยัง
เหลือแต่ลูกเพิ่นบ่ได้นี่
ลูกคนห้องเจ้าบ่ายคน
ลูกตัวเมียนี่เท่าใดนี่
1,500
ลูกมันน่ะ
ครับ
โอ้ 10,500 ลูกตัวเมีย
แม่ 10,500
โอ้ 10,500
ลูก 10,500 โอ้ตายโอ้ย
11,500แม่
แม่ไปโรงเรียนจุ๊บจังนี่รถโรงเรียนไหน
ลูก 11,500บ่
จัง
แม่ขายแล้ว แม่ขายเลย
เออแม่น
เพิ่นเอิ้
แม่มันก็ตัวใหญ่เนาะ
นงัวหยังคือขายดีแต่เดี๋ยวนี้
โอ้บีบบ่ครับ
บีบ
แม่นบ่
โอ้บีบ ต้องถามกันนะบีบบ่นี่
เดี๋ยวผมไปถามหา
เจ้าพ่อเพิ่นซื้อเร็วเนาะหัวโล้นๆนี่นะ
ไป
บีบ บีบหรือบีบ
15,000
บีบหรือบีบ
เอาไปเอาไว้นี่สักกันรวด หุ่นครับ รับประกัน
เฮ้ย ลูกเหลือแต่ลูกเนาะลูกเพิ่นเท่าไหร่ก็ ลูก 10,500ลูกเพิ่นเนาะแม่ขายไปแล้ว 11,500ลูกนี่ 10,500เด้อครับเหลือแต่ลูกเด้อเป็นบีบ เป็นตัวเมียนะเอาที่แยกกันกินนมสากล เอากินนมสากล
เมื่อยืนยันนะผมเนี่ยครับเพิ่นมาย่านผมโกงเพิ่นนะ
เออเอาไว้จังได
มาเบิ่งเฟซเพิ่นเลย
เออ
เออ
ใส่ผู้ซื้อบ่
นายห้อยอุด
<laughs>
พลทอง
แม่เพิ่นนี่ขายไป 11,500
ครับครับ
เออแม่เพิ่นเด้อเหลือแต่ลูก 10,500ลูกอ่ะเออเอา
500ครับ โอ้ยแม่มันผมเสียดายแม่มัน
เหลือ โอ้เสียดายบ่
โอ้ก็บ่ได้ว่าขืนเพิ่นหรอกครับบ่ได้ขืนนะไอ้นะ
งัวบีบ บ่ได้คือ ไอ้ตัวไหนอีก
ผมก็ค่ารถก็ได้แล้ว200เนาะไอ้เนาะ
เออมีบ่ตัวไหนอีกหมด
นี่นะยามมันใจดีเป็นจังซี่
โอ้ย่ามใจดี
โอ้ยเป็นบ้าเนาะก็ซื้อผู้เจ้าเสีย300แล้ว
ย่าม
กำไร200เฮ็ดจังได
บ่ได้ไปใส่ดอกวนอยู่เด้อ
เอาปานใด
หมดเท่านี้บ่
โอ้ของผมหมดครับ
เออเอา
นั่นเนี่ยของกูนั่น
โอ้แม่ลูกนี่นะ
17,000ครับห้องร้อง 17,000 แล้วครับเรียบร้อย
แล้วกันละไปอยู่นี่แล้วหรอบ่ มาพี่สัน
17,000ครับผม
บีบนี่ขายดีเว้ย
7,000ครับร้อง17,000
โอ้ โอ้แม่มันก็ยาวครับเนี่ย
ครับ
ลูกตัวที่8แล้วบ่
บัวลูกตัวที่สองครับ
โอ้ตัวที่สองตัวผู้เนาะ
ตัวผู้เขาให้ 5,200ลูกมันผมไม่ขาย
เป็นตัวผู้ โอ้ให้เอาบ่ขาย 5,000
แม่มันให้10,500ผมก็ไม่ขาย
เออให้บ่ขายบัดนี้สองตัวนี่เอาเท่าไหร่บัดนี้
17,000
17,000
ขายพร้อมกันได้ถ้าขายได้ถ้าขายพร้อมกันได้
เออถ้าขายพร้อมกันถึง 17,000
ถ้าล้วงก็ล้วง18,500ครับ
โอ้ถ้าร้อง
ครับถ้าล้วง
คือเว้าใจแต่
คู่นี้อีกแล้วหัวหน้าคู่นี้อีกแล้ว
ถ้าร้อง 18,500
คู่นี้ครับ
ถ้าร้อง
26,000ครับคู่นี้ 26,000
โอ้คู่นี้26,000แม่สาวทั้งหมด
ทั้งสองเครื่องเหมือนกับ
แม่สาวใหญ่ทั้งหมด
เขาให้4,800ผมขายไม่ได้
แม่สาวใหญ่ทั้งหมด
ครับผมจะเอา5,400นะ
โอ้สองตัวนี่5,400เพิ่นให้4,800ขายบ่ได้ เอาแม่สาวทั้งหมดเด้อ
ตัวละ12,000 13,000นะครับ
ฮะ
ตัวละหมื่นตัวนั้นก็ให้2,000กว่าเนี่ยแต่ผมขายไม่ได้ ตัวนี้เขาก็ให้1,000กว่าครับผมขายไม่ได้ครับ
โอ้ อยากได้
5,400ครับ 5,400มองสิเอาครับมองเอา
5,400 เออหมดเท่านี้บาทนี่
ครับ
หมดแล้วบ่ เบอร์โทรได้บาทนี่
096
096
415
415
9510
9510 อันนั้น 18,000ได้กินนมอย่างนั้น
โอเคครับ ครับ18,000 17,000
อันกินนมแม่นี่เหลือแต่ลูกนี่คือ10,500นี่
1,500ครับผม
บีบ แม่เพิ่นเอาไปแล้ว
บีบ บีบบีบมาเตอร์
บีบหรือบีบ
บีบก็บีบก็ได้ครับ
บีบบีบ
บีบก็ได้บีบก็ได้
บีบ เบอร์โทรครับ
096
096
415
415
9510
9510
ครับผม
อันนี้ลูกบีบ
หอยอุดหอยอุดโพดอง
มา เอาเนี่ยบีบ
บีบแล้วครับบีบ
ห้อยอุด อำเภอโพนทองอยู่ละเอียด เต้าตำรับหัวหน้าค่ายมวย
ครับผมครับ
มันหนักขนาด
วายเตะต่อยครับ
เต็ดไฟ
หนึ่ง ผมบอกว่าหนึ่ง
เอา เออเออ
ยับยับต่อยหนึ่งสองหนึ่งสองสามเตะตามเลยครับ
เออ หนึ่งหนึ่ง โอ้
สบายสบายครับ
สบายเลย
ร้านผมมันเฮ็ดได้บน
โอ้ได้มาเลยเอาขอบคุณหลายครับเมื่อนี้ เอาอยู่หมองน้ำหอยอุดโดนจักหน่อย โดนจักหน่อยจะน้ำหอยอุดดิอันนี้ของห้อย
มันแม่นเลยเนี่ยนั่นละนั่นละนั่นละ
ของห้อยบ่ เอาอันนี้ขายแล้วบ่ห้อยอุดขายแล้วบ่
สิได้ไปจังโมง นี่แหละครับผมออกจากนี่ผมก็ไปว่าต้องย่านพ่อธงหมู่เก้า
อันนี้
บ้านคำ ว่าจุ่มจังว่ามันคำเขียน
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
โอ้ตัวนี้ก็แม่ครับเช่า
โอ้ยลืมแล้วบ่เนี่ย
24,500
อ้าวแม่สาวบ่
แม่ของเรา
เอาแม่สาวบ่
ของพ่อประมวลครับของพ่อประมวล
หมื่นเท่าไหร่ก็
20,000นะครับผมเป็นหมื่นคุยกันหมื่นเขาก็เอาไปตัวโน่
20,000
24,500ครับ
โอ้24,500เพิ่นได้ลูกมาแล้วไปเดี๋ยวนี้
บ่ได้ครับแม่สาว
โอ้แม่สาวใหญ่
สาว
24,500แม่สาวใหญ่เม็ด40ขึ้น
เดี๋ยว
บักใหญ่เลยเม็ด40ขึ้น เบอร์เมื่อกี้นี่แหละ
เบอร์เมื่อกี้ครับเบอร์เมื่อกี้
เออเบอร์ห้อยอ้วนเมื่อกี้เด้อน้ำกันเด้อ
ครับโทรหาผมก็ได้คือเขา
เออเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
เออเอาเบอร์เมื่อกี้ละเบอร์ห้อยอ้วนนี่แหละเบอร์นักมวยหัวหน้า
เดี๋ยวขายงัวกัน
ครับ โอ้บัดนี้คือเหลี่ยมตาในห้องผู้ใดเนาะนี่ แม่ลูกของเฮาบ่ครับ ห้อยเป๊กไปใส่ ห้อยเป็กจักไปใส่ ห้อยเป็กเมื่อแล้วบ่
ไอ้เมฆมาไอ้เมฆเนื้อแล้วพ่อ
โอ้เมื่อเพิ่นขายแล้วบ่
ไม่ยาวเถอะ ปล่อยขอจะเครื่องนึงไป
อันไหน
เสียครับ
โอ้เสื้อบ่ <laughs> เสื้อว่ามันงัวยาวบ่แม่นเนาะเสื้อยาว แม่ลูกของผู้ใดในทางนี่ของพ่อใหญ่เดโอ้ของพ่อใหญ่น่ะ พ่อใหญ่เทพ
ครับ
พ่อใหญ่แล้วบ่ออกเด้พ่อใหญ่เทพนี่ ใหญ่เทพ
ครับ
มาทางพี่กัน ห้อยนัดแม่ลูกบ่ครับ โอ้ยลูกเพิ่นก็งามเด้อ โอ้ยตัวผู้เนาะ เพิ่นอิ่ม โอ้ยตัวผู้เป็นจังซี่ล่ะตัวผู้มันก็ลูกกองก้นลูกว่ามันนักมวยถึงนอกบ่นี่โอ้ย โอ้ยลูกออกก้นลูก แม่ลูกลูกแรกเพิ่นเนาะนัด โอ้ลูกแรก โอ้แม่ได้แขวคู่เดียวอันนี้เป็นลูกแรกเพิ่นตัวผู้เด้อ โอ้พุ่นน่ะเบิ่งได้ครับเด้อ กำลังเลี้ยงลูกลูกออกมาจักเดือนกว่านี่บ่หรือสอง เดือนกว่าแม่สูงตัวใดนัด145หางยาวๆ พุ่นนะครับตั้งแต่เพิ่นได้กำลังเลี้ยงลูกเด้อพุ่นน่ะเอานี่ละ145บวกหางยาวเลยครับเป็นตะเลี้ยงครับ แขวคู่เดียวครับเอาแขวคู่เดียวนี่ ได้ลูกหนึ่งตัวได้เลยครับลูกคนตัวผู้อยู่ข้างนี่นะ ประกันทุกอย่างมีตำหนิเอามาคืนหอยนัดนี่ ประกันให้เลยนะครับราคาเด่นนัด 29,500นะครับแม่กับลูกเด้อ แม่กับลูกครับ 29,500นี่ครับเอาสวยๆเลย หมดตัวนี้บ่นัด เอาบาทนี้เบอร์โทรครับ 064 875 3124 ห้อยหลวง จูงงัวมาเสียดกันในห้อยหลวง <laughs> ห้อยนัด อำเภอนามนนะครับโทรมาวันนี้เด้อมีตำหนิเอามาคืนได้ เอานี่ครับเอาแม่ลูกเป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยง เอาขอบคุณหลาย ห้อยท็อปอยู่ไสละบาดนี่
ห้อยท็อปบ่มีครับมื้อนี้
เอามื้อนี้บ่มีงัวเลยบ่
เบิดครับ
เอาหมดแล้วบ่
รับจ้างเขาอย่างเดียวมื้อนี้
โอ้รับจ้างอย่างเดียวเลยมื้อนี้
ขายดีครับช่วงนี้ซื้อไว้
โอ้
เบิดเลย
หมดเลย
โอ้บ่แม่นยังผมก็มัน
ใส่
ยืมเขานี่ ขายไปดู
ใหญ่ๆนี่บ่ โอ้ลืมตัวนี้บ่ ลืม
เพิ่นเสือซื้อวางอย่างลืม
แม่เพิ่นยาวๆนี่นะ
ครับ
เม็ด50บ่45
45นะครับ
หางเพิ่นก็ยาวๆนี่เนาะเบือลึงก็ยาวๆเด้อแข้งขาดี แม่ก็ยาวครับเม็ด45ยาวๆ อันนี้ลูกเพิ่นเนาะนี่เนาะ
ครับผม
ลูกตัวเมียเด้อครับลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียเบิ่งครับเบิ่งให้ก่อน นี่ครับลูกตัวเมียโอ้นี่ครับลูกคนนั้นนี่สีแดงๆนะครับลูกตัวเมียนี่แม่เพิ่นครับแม่เพิ่นครับพูดอ่ะ เอาเป็นตะเลี้ยงเขางัวเลี้ยง ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นก็ท็อป
ลูกแรกเลยครับ
โอ้เป็นลูกแรกเลยเนาะ เป็นลูกแรกเลยเด้อ เป็นลูกแรกครับเนี่ยเอาเบิ่งใส่แสงแดดนะครับกันนั่น นี่ครับลูกตัวเมียแม่กับลูกเท่าไหร่ละท็อป
29,000 บาท
29,000 บาทเลยครับเด้อ 29,000 บาทต่อได้เนาะ ต่อได้เด้อครับ 29,000 แม่กับลูกครับเอาไปเลี้ยงครับเมื่อตัวนี้เนาะ เบอร์โทรครับ
098
098
976
976
23
2367เอามาไปเลี้ยงครับ เบอร์นี้เด้อโทรมาห้อยท็อป
ครับน้ำมนต์ครับ
ห้อยท็อปจากอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ กับพ่อใหญ่เสริฐ <laughs> พ่อใหญ่เสริฐอำเภอนามน เอาพ่อใหญ่เสริฐกับหลานเด้อ
ลูก 30,000 กว่าเป็นตะซื้อเดี๋ยวเราแน่นอนสดแบบว่าลูกเดียว
เอาขอบคุณหลายๆเด้อใหญ่เสริฐ เบิ่งมาทางนั้น
อันผมได้เว้ยเด้อ
ไม่ใช่กุล ยิ้มเปื่อยๆมาได้หยัง
สองสามตัว
โอ้ยังนี่ไปถ่ายให้เด้อผมถ่ายทางพี่ก่อน งามๆของเฮาบ่ครับ ของเฮาบ่งามๆบ่นี่ โอ้ตัวนี้เป็นแม่สาวลูกนึงแล้ว
ลูกนึงแล้วครับ
โอ้ได้ลูกนึงแล้วเนาะแม่นี่เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
โอ้ลูกตัวผู้อันนี้บ่แม่นลูกเพิ่น โอ้ได้ลูกนึงเนาะลูกตัวผู้นะครับ แยกไปแล้วเนาะ สูงเม็ดเท่าไหร่ครับ50ฮอดบ่50เนาะหัวโล้นนะครับขอบหูดำๆนี่ล่ะ หูเสมอปากเอาบือลึงบักสวยเลยพุ่นอ่ะ แข้งขาดีเหมือนเนาะ หางกันเลยเข่านะครับเด้อ ชบนี่นะครับเอา น่าเรียกอยู่ครับลูกเดียวเด้อลูกเดียวแยกไปแล้ว ลูกเป็นลูกตัวผู้นี่ครับเอาโหขอบหูดำๆใส่เมาสวยๆเล็บดีๆนะครับนี่เอา แข้งขาถกถอนบ่ได้เนาะ รับประกันให้
รับประกันครับ
รับประกันเลย แม่ลูกเดียวนะครับแยกมาแล้วจะย่างงามๆเท่าไหร่ราคาครับ
25,000
25,000ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
25,000ได้ครับเอาพูดอ่ะยืนเบิดเทเลอร์อยู่ โอ้นะครับเอา อันนี้แม่น้องเฮาบ่ หมดตัวเดียวเท่านี้เนาะเบอร์โทรครับ
094ครับ
094
390
390
4327
4327เอาโทรมาบนนี้อยากได้ไปเลี้ยงเด้อเอานี่ มาหาห้อยยังละ
หมอจอยครับ
หมอจอย จากไสครับหมอจอยนี่
ไม่ว่าดีครับ
โอ้หมอจอยเมื่อวดีเนาะคุณหมอจอยเนาะจากเมื่อวดี เอาขอบคุณหลายๆเด้อ นี่นะครับเอาเป็นแต่เลี้ยงได้คุณอ่ะ เอาต่อเอาครับ ขอบคุณหลายๆครับ หมอละลอนี่กำลังต่อกันอยู่บ่เนี่ย
อาหารได้ขาย
ต่อกันอยู่บ่หมอละลอนี่ของผู้ใดล่ะใช่เจ้าของห้อยคมบ่นี่ห้อยมารอคือเจ้าของเด้อเดี๋ยวนี้
ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ยสีหยังล่ะสีแดงนี่แหละดิ
แดงครับ
เพศผู้คือเจ้าของคือกันเพศผู้ <laughs> ตัวใดล่ะบัดตัวใดล่ะ
เปิด 4,500 ละครับ
14,500สูงประมาณสักเมตร 30อยู่เนาะ
หัวเนี่ยหัวเนี่ย
เออ บอกไปโลดเนื้อบางเที่ยเพิ่นเอาไปให้ฝูงคุ้ม
มันลูกบอกกันช็อกโกแลต
นะลูกช็อกโกแลตพุ่นเด้อเด้อลูกช็อกโกแลต 14,500ตัวเดียวโคโลเบอร์โทรครับ
093
093
389
389
3379
3379โทรมาเบอร์นี่ห้อยครมอำเภอโพนทอง จังหวัด101เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
หามีผู้มักเนาะ
หามีคนมากเด้อรถใดคือเก่าอันนั้นของหอยนี่ลั่นบ่
ว่าบ่พอเสียงกับโทรมา
โอ้ว่าไหนก็เอาว่าเลย
ไปส่งให้พร้อม
อยากได้งัว
ครับ
โทรมาเบอร์นี่ล่ะ ไปส่งให้พร้อม
ส่งให้พร้อมมันบ่พอ100 กิโล
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆเด้อห้อยครม
20-30 โลไปส่งให้
จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเอาหมองงามๆนี่แหละขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมที่ได้อยู่สัก3คลิปด้วยครับเอาสวัสดีครับ